สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันแบบนี้นะ ก็ไม่พลาดที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วค่ะสำหรับคันที่จะพามารีวิวในวันนี้ก็เป็นคันนี้เลยนะคะ กับรถรุ่น สี่ ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ เกรด แซด พี ตัวรองท็อป สี่ ประตูนะคะ สี่คูณสี่ นั่นเอง คันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับสีเทาใหม่ในรุ่นนี้นะคะ คือสีเทาแลมโบนั่นเอง รุ่นนี้ตอนนี้บอดี้ สองพันยี่สิบสาม มีให้เลือกอยู่ สี่ สีค่ะ จะมีสีเทาแลมโบนะคะ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำ แล้วก็สีขาวมุก สีขาวมุกราคาก็จะแพงกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พามาให้รับชมเป็นสีเทาแลมโบนะ มารับชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนค่ะ ไฟหน้านะก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ Isuzu Vision by แอล อี ดี นะคะ Super Daylight นะ อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟสูงไฟต่ำนะคะ อยู่ภายในหลอดเดียวกันเลย ดีไซน์ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกแยกออกมานะคะ อ่า แล้วก็ออกแบบดีไซน์เป็นเรียงเป็นแนวตั้งนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวสวยงามมากกับตัว พลานุภาพพลิกโลกนะคะ <laughs> ตัวยกสูงนะตัวนี้นะคะ ในส่วนของกระจังหน้า Double Dimension สี Two Tone นะคะ มีลักษณะเป็นสี อ่า ดำเมทัลลิกนะคะ แต่กับสีโครมจะเป็นโครเมียมก็ไม่ใช่นะคะ เป็นสีโครมคล้ายๆโครเมียม แต่ว่าจะเป็นออกสีเข้มๆมานะคะ ในส่วนของกระจังหน้าตัว V-Cross เกรด แซด พี แล้วก็เกรด M นะคะ แล้วก็ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัว แซด พี นะ หน้าตาของเขาก็จะออกดุๆประมาณนี้เนาะ ด้านล่างจะมีเขาเรียกว่ากันแคลงมาด้วยนะคะ หรือเป็นการกระแทกเวลาแบบสไตล์ออฟโรดออฟโรดแบบลุยๆมานะคะ เอาง่ายๆถ้ามองภายนอกนะ ทุกอย่างจะเหมือนเกรด M หมดเลยนะคะ แต่ตัวนี้คือเกรด แซด พี ตัวรองท็อป ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าตัว M มันจะมีเฉพาะเกียร์ออโต้เนาะ ตัวนี้คิ้วล้อติดตั้งจากโรงงานขนาด หก นิ้วนะคะ ขนาดใหญ่เนาะ ล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยสีดำขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะ ยาง Bridgestone ค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะ ดีไซน์ล้อแม็กมีลักษณะเป็นก้าน วาย นะคะ อ่า มีทั้งหมดอยู่ หก ก้านนะคะ ใหญ่ๆ ถ้ามองไกลๆจะคล้ายๆแบบดอกไม้นะ แต่ตัวนี้จะเป็นสีดำสำหรับตัว V-Cross นะคะ อืม แล้วก็ V-Cross โครเมียมอยู่ด้านข้างนะคะ ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกก็จะเป็นแบบ built-in มาภายในก้านปัดน้ำฝนเลยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาตัวนี้จะเป็นด้านบนจะเป็นสีเมทัลลิกนะคะ สีดำเมทัลลิก ด้านล่างจะเป็นสีดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มือจับนะคะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะอืมก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับที่เป็นดำด้านมาให้นะคะบันไดข้างสีดำนะคะ ถือว่าเข้ากันกับตัวรถ อืมข้างบนก็จะมีแหลกหลังคามาให้ด้วยนะคะสำหรับตัว V-Cross เนาะอืมกระบะหลังนะคะ ก็จะมีการเสริมกระบะขึ้นมาด้วยนะคะทำให้แลดูแบบสูงบึกบึนสไตล์ออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะนี่จะเป็นโลโก้สี่คูณสี่ diff lock ที่เป็นสติกเกอร์มานะคะ ก็ถือว่าเกรด แซด พี นะคะ นี่ไงโลโก้คำว่า แซด พี ติดอยู่ด้านหลัง ดี ดี ไอ นะคะ แสดงว่ารถคันนี้คือตัว แซด พี นั่นเองนะ ไฟท้ายตัวนี้ก็ออกแบบดีไซน์เอกลักษณ์ประจำรุ่นพลานุภาพพลิกโลกนะคะ ออกแบบมาเป็น Duo Sonic เวลาเปิดไฟแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆ รอบๆ ทั้งสองดวงนะคะ พร้อมๆกันเป็นหลอด แอล อี ดี ให้ความสว่างไสวนะคะ สวยงาม มองเห็นได้ชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ แอล อี ดี อายุการใช้งานของเขาก็ยาวนานด้วยเนาะ กันชนท้ายนะคะ Built-in นะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ออกแบบมาให้ขึ้นลงสองสเต็ปขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะ มือจับด้านหลังตัวนี้จะเป็นสีดำเมทัลลิกมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ Built-in นะคะ กระบะท้ายออกแบบมาและดูแบบมีมิติเนาะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สวยงามมากนะคะสำหรับคนที่ชอบเกียร์ธรรมดาคันนี้ก็ถือว่าออปชั่นก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อืม แต่ถ้าใครที่ชอบเกียร์ออโต้ก็อาจจะมองเป็นตัวเกรด เอ็ม ไปเนาะ เดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของด้านในนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะกุญแจก็จะเป็นกุญแจ Immobilizer เอากุญแจวางไว้ไหนเอาวางไว้นี่ลืมนี่เป็นแบบนี้นะคะ ก็เพียงแค่พกกุญแจติดตัวยืนด้านประตูคนขับหรือด้านผู้โดยสารกดปุ่มสีดำนะคะ อืม ก็จะทำการล็อกและปลดล็อกได้แล้ว ตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่คู่หน้านะคะ ซ้ายขวาเนาะ มาดูแผงประตูด้านข้างนะคะ จะตกแต่งด้วยสีน้ำตาลช็อกโกแลตเมทัลลิกเนาะอันนี้จะเป็นดำเงาหรือดำ piano black ให้อารมณ์ความหรูหรามากยิ่งขึ้น ด้านล่างตรงนี้ก็ใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียว แผงข้างตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ คอนโซลด้านในนะคะ ตัวนี้เนาะก็หุ้มหนัง soft touch มาแล้วเรียบร้อยเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ตกแต่งสไตล์ V-Cross ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบเมทัลลิกนะคะ ตกแต่งลากยาวตั้งแต่ซ้ายมาจรดขวากันเลยทีเดียวเนาะสำหรับรุ่นนี้เกรด แซด พี ค่ะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ Air Auto แยกอิสระซ้ายขวา ปุ่ม Push Start มาให้แล้วเรียบร้อยนะ กด on นิดนึง อืม ด้านซ้ายอุณหภูมิหนึ่ง ด้านขวาอุณหภูมิหนึ่งนะคะ เปิดแอร์เนาะ อันนี้ก็คือปรับอุณหภูมิขึ้น ด้านนี้จะเป็น ยี่สิบสอง องศา ด้านนี้จะเป็น สิบแปด องศา ก็เผื่อฝั่งซ้ายฝั่งขวา มีความร้อนความหนาวไม่เท่ากันก็สามารถปรับแยกได้นะคะ มาแล้ว เบาพัดลมแอร์นิดนึงก็จะประมาณนี้นะคะ ดีไซน์ของการออกแบบในส่วนของแอร์ก็จะมีลักษณะ คล้ายๆแบบเปียโนมีลักษณะของการกดลงกดลงนะ หน้าจอตัวนี้นะคะ เก้า นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะ อืม ด้านล่างตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นปุ่ม Telecommand นะคะ ควบคุมระบบขับเคลื่อนสองล้อเป็นสี่ล้อนะคะ ขับเคลื่อนด้วยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถเข้าได้เลย หรือถ้าต้องการเข้า four low ก็กดลงแล้วก็บิดประมาณนี้นะคะ กดลงแล้วก็บิด แล้วก็จะมีระบบ diff lock มาให้ด้วยนะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์เวลาเราแบบ ขับรถแบบลุยๆแบบล้อลอยนะคะ ต้องการล็อกล้อเพื่อขับเคลื่อนจาก ที่เราติดลมอยู่ก็ สามารถใช้ระบบ diff lock ได้นะคะ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะ ต้องลาดชันที่ประมาณ สี่สิบห้า องศา ขับความเร็ว ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะคะ ก็กดปุ่มนี้ ระบบรถจะช่วย ควบคุมการทรงตัวนะคะ ควบคุมความเร็วให้นะคะ ในขณะที่ลงลาดชัน ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ไม่ถนัดส่วนใหญ่ก็ <laughs> ไม่ค่อยใช้ ปีใหม่ก็คนหนึ่งนะคะ กระซิบเบาๆเนาะ <laughs> ตัวนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แมนนวล หก สปีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เกียร์ถอยอยู่ข้างเกียร์หนึ่ง เวลาเข้าเกียร์ถอย เอามือจับวงแหวนดึงขึ้นดันไปด้านหน้านะคะ ช่วงชักสั้น เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้รอบๆเกียร์ก็ตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black ให้อารมณ์ความหรูหรามาแล้วเรียบร้อยนะ ที่พวงมาลัยนะคะ ด้านบนจะเป็นหุ้มหนังด้วยสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ เดินด้ายด้วยสีน้ำตาล นี่ก็จะเป็นหุ้มหนังสีดำนะคะ มีการตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความหรูหราด้วย ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ส่วนด้านขวาเป็น cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินะคะ อืม ก็ตัวนี้ถ้าเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะ หน้าจอ Supervision เอ็ม ไอ ดี นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอลักษณะประมาณนี้นะ ถัดมาด้านนี้จะมีปุ่ม ปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ อันนี้เป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับเนาะ ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีนึงนะคะ ก็ใส่แก้วน้ำ ใส่เหรียญค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของเกรด แซด พี ปรับเบาะสูงต่ำเลื่อนหน้าซ้ายขวาเป็นระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังกึ่งหนังแท้ด้านที่สัมผัสกับเรานะคะ จะเป็นหนังแท้นะคะด้านข้างจะเป็นหนังเทียม ตัวนี้เป็นสไตล์ V-Cross นะคะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลแบบนี้เดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลช็อกโกแลต ในส่วนของเบาะของเรานะคะ เป็นเบาะที่ไม่อมความร้อนนะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Cool Max อืม เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง หลายๆท่านว่า เอ๊ะ เบาะหนังมันจะร้อนไหม แต่ตัวนี้บอดี้ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วนะคะ ในส่วนของเบาะก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทำให้เบาะของเราเย็นขึ้นนั่นเองนะคะ อืม ตัวนี้นะคะในส่วนของการคุมโทนห้องโดยสาร เพดานก็จะเป็นสีดำนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำก็คือตกแต่งให้แลดูแบบออฟโรดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสีดำทั้ง ทั้ง ทั้งภายในทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้อารมณ์ประมาณแบบนี้นะ ไปดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ เปิดมาในส่วนของแผงประตูตัวนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแผงประตูตอนหน้าเลย ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตเมทัลลิก ดำเงาหรือดำ piano black นะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยค่ะ ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม เนาะ อืม ที่พักแขนตรงนี้ก็สามารถเอาลงมาก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะ อืม ห้องโดยสารก็สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ สี่ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ แซด พี ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ได้เลยนะคะ ที่ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ผ่านช่องทาง YouTube นี้ด้วยค่ะ อืมสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ